สวัสดีค่ะ Cooking with Triple M ค่ะ วันนี้เราพามาทำ Asian Turkey Meatball นะคะ ส่วนประกอบก็จะมีไก่งวงบดค่ะ แล้วก็ใส่เกล็ดขนมปัง ขิง แป้งข้าวโพด ต้นหอม ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำขิงมาปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำขิงนั้นไปขูดให้ละเอียดนะคะ ปริมาณขิงที่ใช้ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่มากหรือน้อยตามความชอบได้เลยค่ะ หลังจากที่ได้ขิงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างมาผสมกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปผสมเราก็จะนำต้นหอมมาซอยให้ละเอียดนะคะ ต้นหอมเนี่ยจะใส่มากหรือน้อยก็ตามชอบเช่นเดียวกันค่ะ ปริมาณก็ 1-2 ต้นนะคะ ซอยให้ละเอียดนะคะ ได้ต้นหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำไปรวมกับขิงค่ะ แล้วเราก็จะนำไปใส่กะละมังที่ใหญ่พอสมควรนะคะ นำไก่งวงบด 500 กรัมใส่ไปในกะละมังค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีไก่งวงก็ให้ใช้ไก่สับปกติแทนได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เราจะใส่ขิงที่เราขูดไว้เรียบร้อยแล้วลงไปผสมนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ใส่เกล็ดขนมปัง 1 ถ้วยตวงลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จะทำให้มีทบอลมีความเหนียวหนึบนะคะ ส่วนเกล็ดขนมปังเนี่ยจะทำให้มีทบอลของเรามีความนุ่มแล้วก็ไม่แห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสหอยนางรมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็เกลือและพริกไทยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อเป็นการตัดรสนะคะ แมวใส่ 2 ช้อนชาค่ะ และเราก็จะใช้มือนี่แหละค่ะ ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็ใช้เวลาในการขยำนานนิดนึงนะคะ ประมาณ 4-5 นาทีค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันและเนื้อไก่งวงของเราเนี่ยนิ่ม เรามีวิธีการทดสอบนะคะว่าเครื่องปรุงของเราเนี่ยได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ ด้วยการนำ ไก่งวงผสมหรือไก่บดเนี่ยนะคะ ไปใส่ไว้ในไมโครเวฟให้สุกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมส่วนผสมที่สุกแล้วค่ะ เราจะได้รู้นะคะว่ามันมีรสชาติพออย่างที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้รสชาติตามที่ต้องการเราก็ปรุงเพิ่มค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นเนี่ยเราก็ควรใส่เครื่องปรุงเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยเพิ่มปริมาณได้ทีหลังค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีความเค็มหรือหวานจนเกินไปนะคะ ส่วนผสมของเราพอดีแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมเพิ่ม จากนั้นเราก็จะนำไก่งวงผสมมาปั้นเป็นก้อนนะคะ แมววางบนกระดาษอบนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ติด กับถาดที่เรานำมารองนะคะ แต่จริงๆขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะปั้นแล้วก็ใส่ลงไปในกระทะเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะนำ มีทบอลของเราเนี่ยไปทอดในกระทะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะปั้นแล้วพักไว้ก่อน วางบนกระดาษแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราปั้นตอนแรกแล้วใส่กระทะเลย เราก็ไม่ต้องมาเคลื่อนย้ายแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทำไปแล้ว แล้วเราก็จะมาใส่น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้กระทะนะมีความมันนะคะ เราจะได้ทอดมีทบอลไก่งวงของเราค่ะ เสร็จแล้วนำไปตั้งที่ไฟกลางค่ะ ก็ทอดไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็คอย กลับมีทบอลของเราค่ะ ให้ได้สุกเหลืองตามที่ต้องการนะคะ ระยะเวลาในการทอดก็ไม่นานค่ะ หลังจากที่ไก่งวงสุกได้ที่แล้วเราก็แค่ตักมีทบอลของเราพักไว้บนกระดาษ ทำครัวนะคะ เพื่อเป็นการซับน้ำมันค่ะ แล้วเราก็จะนำไปจัดจานค่ะ เราจะทำเป็น2แบบนะคะ แบบแรกคือนำไม้จิ้มฟันเนี่ยมาเสียบโดยตรงกับมีทบอลเลย เพื่อคนที่จะไม่กินผักนะคะ จะได้จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ได้เลย แต่อีกแบบหนึ่งก็คือนำไปวางไว้บนผักสลัด ซึ่งเป็น cos lettuce นะคะ ก็จะได้กินแบบมีผักด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ